สิ้นสุดการรอคอยกับการเปิดบ้านธรรมิกชน ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2567 ณ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ ห้องที่ 1 พัฒนาการกระบวนการช่วยเหลือคนตาบอด รายละเอียดกิจกรรมประกอบด้วย บรรยายพิเศษ อนาคตคนตาบอดไทย วิวัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนตาบอด ห้องที่ 2 งานพัฒนาและส่งเสริมการศึกษา บรรยายเรื่อง มิติใหม่ การบริการสื่อออนไลน์ โดยสำนักหอสมุดเบญญาลัย บรรยายเรื่อง วิวัฒนาการ การผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น การประกันคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน สังกัดมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ห้องที่ 3 แสดงศักยภาพของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น การแข่งขันทักษะของนักเรียนผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นแต่ละระดับชั้น ได้แก่ การอ่านเขียนอักษรเบรลภาษาไทย การแข่งขันมารยาทไทย และอื่นๆอีกมากมาย องค์กรคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ เด่นด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต